กลัวว่ามันตายไปแล้วมั้งคะ
ไหนคะ
มันตายไปแล้ว ส้มจี๊ดออกก่อนส้มจี๊ดออกก่อนให้พี่จันเชื่อมดูสิ
ไหน ไหนเอออ่ะอ่ะไหนไหนชี้ให้ชี้ให้พี่ดิมดูสิ
เอ้ย นี่ค่ะ
โอ้ มันตายเหรอคะ
ค่ะ
มันทำไมมันตายอ่ะ ส้ม
มันมันกินอาหารเยอะไปค่ะ
โอ้ สงสารไหม พ่อแม่มันอยู่ไหนอะทีเนี้ย
อยู่เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ใช่สีขาวมันอยู่ฝั่งนี้ สีขาวค่ะสีขาว
โอ้ไหนไหน
ตัวสีขาวอ่ะ
บอกแล้วว่ามันสุก
โอ
ตัว้สีขาวไม่วางดูเลยอ่ะ แม่มันชอบตี
ไหนไหนแม่มัน
แม่มันอยู่ข้างหลัง สีขาวสีขาวไม่อยู่แล้วอ่ะมันมีหลายตัวมันมีสีขาวอีกหนึ่งตัวแล้วก็สีส้มแล้วก็สีส้มสองตัว
อืม
นี่ไงสีส้ม
อืม แม่มันแม่ไหนไหนส้มจี๊ดส้มจี๊ดบอกว่าไหนนะแม่แม่มันตีมันเหรอ จริงว่า
ใช่ จริง
อ๋อ แม่แม่มันก็ไม่ดูเนอะ
มันไม่ใช่พ่อมันไม่ดู
เหรอ
พ่อมันสงสาร
อืม เมื่อเช้าส้มจี๊ดเอาอาหารให้มันปะ ไม่ได้ให้มันหิวข้าวหรือเปล่า
พี่ดันเชื่อมขอเอาเยอะมาเปล่าคะ
อะไรคะ
เอาอาหารเยอะเปล่าคะ
ไม่รู้
กลัวว่ากลัวว่ามันตายไปแล้วมั้ง
โอ้
มันกินได้
เยอะเลย
นี่ตัวขาวข้าว ปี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 